สำบายดีดีมีแฮงครับพี่น้องครับตีสี่สี่สิบห้านาทีครับตอนนี้ บรรยากาศเก็บของมางห้านครับ ตอนนี้ถูกกระชับพื้นที่แล้วครับพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเอารถเข้ามาใน บริเวณแล้วครับเฮาต้องฟ้าวออกครับบ่ซั้นสิออกยาก เพราะรถหลายครับ พ่อค้าแม่ขายรถผู้ซื้อผู้ จับจ่ายตลาดครับเพิ่นเอารถเข้ามาในบริเวณแล้ว เอาให้หมดเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
คอยขามาใส่
ต่อเด้อก็ต่อเด้อ
แหลูกจองมองลูกห่าง
ผู้ใดมีอันไฟฉายก็ต่อเด้อ
เออ กล้วยอ้อยซอยปีงัวควายหมู่นั่นเอาเก็บเกินไปเฮาย้ายหมอง <laughs> เออ
โอ้ยหลวงพ่อปอบเข้าตัว
โอ้ยเฒ่าผีเฒ่าผีบังบด ผีบังบด เออ โอ้ยของ ของบ่คือเนาะ ผีบังบดไหม แหลูกจองมองลูกห่างเอ้ยข่อยขามาใส่เก็บขึ้นไปเด้อบัดนี้
โอ้ ยพ่อใหญ่ปอบเข้าตัวเอ้ย
โอ้ยถ้าตัวเดียวเขาก็คร้านกินของดิบแล้วไหมบอกเก้าตัวบ่เนาะ เอาเดินทาง ไปลาดกระบังสามสิบเก้าครับเอ้ย ซอย เนี่ยลืมลืมแล้วบัดนี้ เจ้าคุณทหารบัดนี้พี่น้อง ฉลองกรุงสามสิบเก้า โอ้ย เว้าผิดคิด คิด คิดได้อยู่แต่ว่าเว้าบ่ถูกพี่น้อง ฉลองกรุงซอยเอ้ยซอยสามเก้าครับข้างปั๊มคาเทคหม้องเก่าหม้องเราเคยไปครับปังไอ้ป่ากล้วยครับเออ เว้าผิดพี่น้องเอ้าพ่อค้าแม่ขายเขาเจ้ามาแล้ว ถูกกระชับพื้นที่แล้วครับ เฮาก็สิฟ้าวยับย้ายใส่สวยครับ ยับย่างย้ายย้ายย่างยับยับ ฮะไอ้หน้าพุ่น เพิ่นว่าหันหลังกำโอ้ยมันขี้แฮงเนาะหันหลังกำกุมพันเตะดากไปหน้าพุ่นยังสิกว้างกว่าหลัง อ้าวไปครับ ลาดกระบังเขตลาดกระบังครับฉลองกรุงสามสิบเก้า แลงไปพ้อกันที่พุ่นครับพี่น้อง
ตึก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 
อันพี่น้องผู้ รอคำตอบผู้ถามผู้หยังมาเรื่อง ทีมบ่หลับบ่นอนผู้ขาก็ตอนนี้ผู้ขาบ่สามารถตอบได้เด้อเดี๋ยวรอปิดวงก่อนครับหลังวันที่ ยี่สิบแปดพุ่นล่ะครับจั่งสิเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ขาสิถามละเอียดให้ ได้ถามบทสัมภาษณ์ให้ครับเดี๋ยวสิสัมภาษณ์ให้หัวหน้าก็ไอ้ ไปไหนลูกพี่ขึ้นทางด่วนนึกเอา
ด่วนครับ บ่ด่วนที่แลนไปทางไหนเอาไปยอด
ไปไป ไปโอ้ยพ่อกับพ่อนะเอาเนาะส้นอย่างเดียว มันนี่ปิดแล้วล่ะ จับกับจับกับเว้ากันเถอะละ เพราะมันเฝ้าเด้
ใครไม่เกี่ยวข้อง ขอให้เตรียมตัวให้พร้อมนอนให้อิ่มไปถึงเราจะได้ลุยเลย ไปถึงลุยเลย
ทีมงานข่อยไปใส่หมดล่ะ ขึ้นทางด่วนยิ่งมันยังเร็วว่าซั่นพี่น้อง ขึ้นทางด่วนขึ้นทางด่วนเดี๋ยวจะได้ เอาหยอกกันอยู่หั่นละเด็กน้อยหมู่เนี่ย เอาเสียมาเลยนะ เอาเสียมาตีเด็กน้อยหมู่นี่นะ
เจ้าดักเขาใส่กล้อง
รถจอดไม่ได้ป๋องนึงมานะ
เอาพี่น้องสิขึ้น หันมีกว่าท่านเอาขึ้นตีได้นี่ หันมีกว่าท่านเก็บตี เก็บแล้วแล้วนั่นเพิ่นเก็บเก็บเก็บ โอ้ยเฒ่าผีปอบ มันอยู่ที่ทางอีกแล้วมันขึ้นหน้ารถแล้ว ทีมงานข่อยเก็บเอ่อมิกอยู่พี่น้อง นี่ครับรถพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาในพื้นที่แล้ว เราต้องเฝ้าหนีครับ เมื่อคืนคนก็สมควรหลายเติบอยู่ ฝนมาคราวหนึ่งครับแต่ก็บ่แห้งนะครับเพราะเพราะเป็นฝนนี่แหละลมตึงตั้งมา แต่ก็บ่ได้เป็นอุปสรรคในการแสดงครับ ทีมงานเราก็แสดงกันจนจบ ครบถ้วนกระบวนความความพุ่นล่ะพี่น้อง เออพ่อค้าแม่ค้าหลั่งเข้ามาบัด คันเราบ่ออกสิออกยากเลยนี่ครับ เก็บมิกอยู่ครับ นั่นล่ะต่อแถวกันเข้ามาเลยรถพ่อค้าแม่ค้า มีมีตลาดนัดนำบ่ ออกออกทางพุ่นแล้วทางออกอ่ะ เก็บมิกอยู่ครับ เฮ้ยรถหลายบัดนี้ รถหลายแล้วพี่น้องเอ้ยรถเข้ามาหลายแล้ว เดี๋ยวจะออกยาก ลาดกระบังครับเขตลาดกระบังเจ้าคุณทหาร สามเก้าพี่น้องพ้อกันครับพ้อกัน มื้อแลงครับ ลำเพลินเต้ยเสด็จครับมื้อแลงเห็นบอสเพิ่นโพสต์ เสื้อคายอ้อกับบัตรเด้อพี่น้อง บัตรหนังคายอ้อ ไปจับไปจองกันได้ครับ
มาจากบ้าน
บ่ฮู้
วันละร้อยสี่สิบบาท
แต่ว่าบัตรหนังบ่แม่นบัตรอัน
นั่นแหละร้อยหกสิบวันละร้อยหกสิบบาท
บ่บัตร จักว่าบ่ได้บ่ได้เบิ่งหนังโดนแล้วพอ สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้อย่าลืมอย่าพลาดครับคายอ้อครับ ตอนนี้เราถูกกระชับพื้นที่แล้วครับเราถูกตัดน้ำตัดไฟแล้ว เขาถือตัดน้ำตัดไฟแล้วครับเขาถือแค่มาก็ถือตัดระบบโทรศัพท์ตัวนี้สายเคเบิลตัวนี้ เดินทางแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีบ๊ายบายปูนๆเดินทางกันครับ